โอ้ยนั่นเอาลุกลุกลุกไปไป แบบไหนวะเฮ้ย
อ่ะเขาจอด จอดก่อน เออถูกเพียงกันนะเหยียบ เอาเข่าหาว อืม เออ อ่าตัวมียังแน่เนี่ย มีกระปูแดงเอ่อ มะพร้าวได้บ่เห็นเนาะมะพร้าวนี่เนาะช่วงนี้ เออบักกระปูแดงนี่บัดเมื่อบ่แล้วสิแหววทงได้อันนี้
ตรงสิบพัน
เออห้าต่อสิบเนาะ มีเหล้าเออบัดเมื่อสิแหววเพราะว่ากำลังขึ้น
โอ้ ขัดผ่า
<laughs> เออ ได้หาไหม
ให้
เออ
ไม่เลยห้าง่าย
เอออันนี้ไว้เนาะ มะพร้าวนี่บ่มีไผมีอย่างเนาะมะพร้าวนี่
แหละมาเอาแล้ว
โอ้ได้ขายดีเนาะมะพร้าวอันนี้มะพริกมะพริกนี่
ใช่บอกใครตัวแห้ง
บ่แม่นบ่บักตัวแห้ก็เออกินเอาพริกหาว
ปลา
เออกบเออ
เออกบ
เออกบเฮ็ดอะไรปีกบ่ เจ้าเช้าบ่ ปนบ่ได้แล้วบ่ถือหมอได้ขึ้นหมู่ <laughs> ปีงกบจำแจว เจ้าก็ต้องไปหาไปปิ้งอย่างนี้นะ
สิบพัน
สิบพันเออเอา เอาขายยังครับ ขายยัง ขายยังอันนี้มาทั่วแห่ป้ามาแต่บ้านไหน
บ้านมุ่ง
นาม่วงเอออยู่เจ้าย่างมาบ่
บ่นอนให้
นอนให้ให้เจ้าอยู่ใกล้บ่ เอออยู่นี่ไอ้น้องกันหมดบ่เนี่ย
บ่
โอ้ นะบ่ได้ไปบุญบ่จะหน่อย
ไป
ไปเออขายทั่วแห่ได้ขายจักทงแหละ
บ่ได้จัก
ยังบ่ได้จักทงโอ้ยนะ เออเอาเอา เอาสีแบงให้ชื่อขนมอ่ะนี่อ้าว อ่ะผู้หนึงเอา ผู้ละสองพันเนาะเอา อ้าวเด้ เอาหมอนี่ <laughs> เอา โอ้เขาตัดหินออก บ่เป็นหินเขาตัดอันนี้ออกแล้วตำแล้ว โอ้มีซุ่มหนึ่งอีก รู้ดิ
อืม
อืม เออจุยีแดที่จราจรพวก อากาศทักทายสบายดีคนยินดีเข้าสู่ช่องบาลงกันพิธีชาวบ้านสเกาเช่นเดิมนะทุกคน ก็คือเฮาตัวนี้ก็กำลังกำอะไร <coughs> กำลังกาเกียมสิเดินทางไปบุญด่านขันด่านมนนะทุกคน การระยะทางแต่บ้านเฮาไปเนี่ยก็ประมาณอยู่สามสิบลักนะทุกคน ก็สิไปหลายคนละมื้อนี้ก็เพิ่นเริ่มแต่เข้าแต่ เมื่อวานนี่ละว่าซะ เมื่อวานมื้อซืนนี่ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายมื้ออื่นก็เพิ่นก็สิตักบาตรยาน้ำเพราะว่ามีสามคืนนะสามมื้อสามคืนทุกคนนะ เบิ่นก็เพิ่นสิตักบาตรยาน้ำแล้วก็เพิ่นก็สิลง แต่เฮาวันนี้สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศตามทางทุกคน ว่า เป็นจังไดว่าซะก็เฮาไปนี่ก็บ้านเฮานี่ก็ว่าบ้านนอกอยู่ ก็ไกลจากทางน้ำก็ประมาณอยู่ แปดลักว่าซะอ่าแต่เฮาเอาจากนี้ไปหาผู้นี่ก็ประมาณอยู่ ยี่สิบแปดลักนะประมาณหรือว่ายี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าประมาณพู้นละทุกคนมันก็ใกล้เติบนะ แต่เพื่อชอดพุ่นมันสิผ่านไปบ้านคนอีกทุกคนว่าบ้านเฮาบ้านนอก เขาแห่งนอกกว่าอีกทุกคน <laughs> ก็สิสิผ่านประมาณอยู่เบิ่ง สองสาม บ้านนะ สาม สองสามบ้านก็เลยจากนั้นก็สิเข้าป่าเข้าดงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าบุญเพิ่นเฮ็ดบุญงานประจำปีบ่ซะ อาดาน กราบไหว้รอยพระบาทด่านขันด่านมนทุกคน ถือว่าเพิ่นจะจัดจัดสถานที่ก็อยู่ป่าสงวนนะบ่อนที่ด่านนัด อ่า บ่อนที่ว่ามีรอยพระบาททุกคนบ่อนหัน อ่ะก็สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศนำกันไป <laughs> อ่านะทุกคนก็เราเดินทางมาก็กำลังฮอดแก่งยาว แก่งยาวบ้านหนองผือทุกคนเลยขึ้นไปใส่นี่ก็แม่นบ้านหนองผือนะ การระยะทางก็ยังใกล้เติบได้ทุกคนยังบ่วิดบ้านคนอยู่ ไปเดินทางนำกันทุกคน
ไอ้น้องเดียวมาไผ่วะ ไอ้น้องมาไผ่ได้ ยังเปะ ยังเปะบรวมไปกันเรียนบอกกระดาน ยังมา
อ่านะทุกคนเราก็กำลังเข้าสู่บ้านหนองผือ แต่ว่าทางตัวนั้นเป็นทางลักนะมาจากเมืองนะเพิ่นสิเลาะแล่นตรงทางนั้นเลย ใกล้ขี้พุ่นทุกคน ประมาณบ่ายนี่มันก็สิหลายคนนะ เบิ่งพุ่นขนัวเลยรถใหญ่รถน้อยทุกคนเลยครบหมดว่าซะ ปานนี้ก็เฮาก็สิกินพุ่นได้บัดนี้ทุกคนกินพุ่นกันละผู้ใดไปก่อนก็ กินพุ่นหมอทางน้ำเนาะผู้ใดไปทางนากินพุ่นต่อๆไปนะคนมันแล่นบ่ขาดสายทุกคนเลย โดยเฉพาะแม่นรถจักรแม่นกินเต็มๆล่ะมีแต่พุ่นทุกคน เพราะว่าสิเข้าทางครบกันเลยได้บ่ได้ ทางหน้านี่ก็เป็นบ้านหนองผือ ก็เข้าสู่บ้านหนองผือเรียบร้อยทุกคนเป็น เป็นบ้านเรือนของเพิ่นก็ประมาณนี้นะ การสุดท้ายเพิ่นก็เกียบขึ้นไปบนนะ ก็บรรยากาศก็ลมแห้งทุกคนอากาศหนาวสิบเก้าองศา นะครับ แต่ว่าฮู้ว่าขึ้นฮอดภูแท้ๆบ่ฮู้ว่าสิจักองศาแท้นะ แต่พอฮอดพุ่นโดยหลักนะแม่นบ่มีสัญญาณได้ทุกคน สัญญาณแม่นบ่มีนะ บ้านน้องพื้นเป็นบ้านเก่าติดกับเซ่ได้ทุกคนอ่า หลังคาเรือนก็คือนาสิกว้างพอสมควรนะ แล้วก็มีโรงเรียนนะตามที่เห็นนำกัน ก็ขึ้นด่านนี่ก็ผู้ขึ้นผู้ลงนะ โอ้ พวกนี้ ลงมาทุกคนเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีกละก็ ก็ นี่รถใหญ่ไปก่อนเฮาเห็นบ่คุณโอ้ยทุกคนเลย เดี๋ยวเขาจะแล่แซงเขาให้ได้ โอ้ขายยังไงนะบังโม่ ผัก ผักผักบ่ โอ้สาบาเป็นขายของทุกคน ได้หวายเนี่ย โอ้เป็นมันเป็นเผือก
ตีมานะ
ชาวบ้านมันขายเครื่องคนเครื่องก็เป็นเครื่องเครื่องโปกประเภทเครื่องโปกเป็นเผือกเป็นมันนะ ตัวนี้นั่งเบิ่งได้ทุกคน โอ้โห เขานั่งเบิ่งพวกเงาขึ้นไปบนด่านทุกคน <laughs> บางโผแถวทงหน้าเห็นบ่ อืม โอ้เช้าก็มี กระมูดเลย ตาสะบ้านขายเครื่องแค่ทางเห็นบ่ อ้าวหวายโอ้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  โอ้ขายหวาย เด็กหวายมียังไงนะ หนูแหงบ่โอ้หนูแหงก็มี ก็ฮอดเส้นทางบ่ด่วนบ่ด่วนอยู่ในอะไรเพิ่นเอามาขายเครื่อง แคมทางนะโดยเฉพาะทั่วทั่วประเทศจังหวัดบุญนี่ล่ะ อ่ะเราจอดก่อน จอดก่อนก่อน เออถูกเกียงกันเนาะเหยียบ เอาข่าวหาว อืม เออ อ่าตัวมีหยังแน่นี่ มีกระปูแดงเอ่อ มะพร้าวเดี๋ยวบ่เห็นเนาะมะพร้าวนี่เนาะช่วงนี้ เออบักกระปูแดงนี่บัดเมื่อบ่แล้วสิแหววทงได้อันนี้
ตรงชิดพาน
เออห้าต่อสิบเนาะ มีเหล้าเออบัดเมื่อสิแหวว
โอ้
เพราะว่ากำลังขึ้น
ขัดผ่า
<laughs> เออ ได้หาไหมเออ เอออันนี้ไว้เนาะนะมะพร้าวนี่บ่มีไผมีอย่างเนาะมะพร้าวนี่
แหละมาเอาแล้ว
โอ้ได้ขายดีเนาะมะพร้าวอันนี้มะพริกมะพริกนี่
ใช่ลูกเพชร
บ่แม่นบ่มักตัวแห้ก็เออกินเดียวพริกห่าว
ปลา
เออกบเออ
เออกบ
เออกบเฮ็ดอะไรปิ้งบ่วะ เจ้าเช้าบ่ ปนบ่ได้แล้วบ่ถือหมอได้ขึ้นโห
ปิ้ง
<laughs> ปิ้งกบจำแจว เจ้าก็ต้องไปหาไปปิ้งนี่นะ
สิบพัน
สิบพันเออเอาเนาะเออเอากบเมื่อปิ้งไปปิ้ง เออ คันคักในต้มปนนะ ใส่พริกดิบเนี่ยโอ้คัก <laughs> อันนี้วายวายยังอันนี้เขาเอิ้นแบบมุกๆไปนี่ วายขมเนาะอืมว่าว่าวายผาดบ่แม่นเนาะ อ๋อ เออเอาไปก่อนบ่ได้ บัดมาจังสิแวไหมอันนี้เผือกแม่นบ่ มีหยังอันนี้เป็นไรข้างใน
แม่
โอ้ในมักทั่วเห็ดหวาน เออ เออ เออเอาเอาในมักทั่วเอาเมื่อเห็ดหวาน
เอ็ดเลยอย่าเอารับ
มักทั่วในมักทั่วให้บ่จังเป็นไหนโอ้หลายเนาะ เออเอาบ่ได้ เอาไปก่อนบ่ได้ <laughs> ไปทุกคนก็สิเดินทางไปต่อบ่ได้ เข้าไปสู่บ้านน้ำม่วงว่าซะ อยู่บนรถได้ได้รับขนมได้ เข้ามาก่อน ใช่ละ
อืม
ตรงนี้แล้วพวกเขากำลังลงทุกคน ผู้ลงผู้ขึ้นนะมันเป็นแบบนั้น เพราะว่าบุญมันมีอยู่สองสามมื้อเลยนะ เออ ไป บางตายขึ้นไปจากกลาง ตัวมาตายกินแล้วผม แม่นก็ตัว แว่นดำนับก็ไป
ถ่ายเอาหน่อย
อ่าซ้าย <laughs> อ่ากูนาตายกูนาไปเบียดไปยังไงทางผีหัน ถอยถอยหลังถอยดอกแล้ว
ไม่ได้เออหมอผู้ไหวเนี่ย
คนทางไป เอาเล่งเหมือน
ไปไว้ไปไว้ไปเจ็ดจอดไว้
ก็เข้าสู่บ้านน้ำม่วงทุกคน เด้ อีกหน่อยเขาอยู่เบิกรถทุกคน <laughs> พวกนี้ขนมให้เขา เอ๊ะแม่นบอกเขาไม่ได้ไปบุญดาน เขามาอยู่ท่าพวกรถแต่ละปีแบบนี้นะทุกคนเนี่ย เป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งใหญ่มากรุ่นน้องรุ่นน้อยต่อย ถือว่าบริการ ก็เข้าสู่บ้านน้ำม่วงเรียบร้อยทุกคนแต่ บ้านของเพิ่นก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านสุดแล้วนะอ่าเป็นบ้านสุด ถือว่าสุดจากนี้ก็ขึ้นไปภูนะไปภูสังแงเลย เอ๊ะ นี่ ก็มีห้านค้าพอได้ทุกคนเลย ก็จะว่านอกสุดแล้วล่ะแถวนี้ แต่ว่าไฟฟ้านี่มีอยู่วะ
บ่มี
คือบ่เห็นไฟฟ้าโอ้มีมีมี
มีมีมีแล้ว
นี่ ได้ ว้า เอ๊ะ ข้างหน้านี่ โอ้ทีมงานมาแต่เมืองอยู่บ่แม่นแล้วล่ะ พอดีก็หลายหลายมาแจกของคนทีมงานไปแต่เมืองแจกของ โอ้ครับ แจกเธออยู่หน้าบ่ดิ
จะคือเธออยู่หน้าแต่บ่แม่น
นี่คือรถเธออยู่หน้านะเอายา
หิวเขาใจยัง
เออรถตัวหนึ่ง
หิวเขาใจบ่แม่นเธออยู่หน้าเธออยู่หลัง
อย่าบอกรถคันคันหนึ่งจะขึ้นรถเธออยู่หน้านี่เนาะ
ก็อันมาพุ่นเจ้าเปาะหนึ่งให้เนี่ยมา ยังไว้ไว้เนี่ย มีแห้งลูก
เออหลายคัน อืม โอ้ นั่นน่ะนาน เออ เธออยู่หน้าที่ เธออยู่หน้า แม่นเลย เธออยู่หน้า
มันยังคือว่าเฮ็ดรูปนั้น
เออเราเราจอดซึ่งเบิ่งเฮา เธออยู่หน้าเราเพิ่ง
บ่แม่นนะเธอน่ะ
เธออยู่หน้าขับรถคันนั้น
เจ็ดแอนด้วยนะเจ็ดเยอะ
อืมสุดน้อย
เห็นแล้ว เป็นเดือนเนาะ
อืมเป็นผัก
เป็นยังไงแล้ว
อ๋อ
นี่ก็ได้เนาะ
เรียกเรียกทาง
เนาะยานในดอนเธออยู่นาเกือบไรกับคือ
อืม อยู่นะ แม่นแล้วแก่งเขา โอ้เขาตัดหินออก บ่เป็นหินเขาตัดอันนี้ออกแล้วต่ำแล้ว โอ้มีซุ่มหนึ่งอีก รู้ดิ
อืม
อืม โอ้จุยีแดที่จราจรพวก <laughs> ญาติเขาถอย <laughs> ญาติไล่เขาเกิน <laughs> อะไรอยู่นะ
เขาเห็นกล้องได้เขาโอ้โหเนาะ
เออ
ง่าย เจ๊กิน อาหลวง ซ้ายละเม ซ้าย
ก็ครับขึ้นเลย
ยังถ่ายอยู่
บ่เห็นเลย อืม
บ่เห็น รถทางหน้ามานี่แย่เลย
อืม
เออมันมันมันเจอ
มีมุงเล็ก อืมครับเนาะ อืมก็ได้เฮ็ดเฮ็ดสว่างปะ เช็ดบ่หน้ากอก อืม รถเป็นยัง รถเป็นยัง รถเท่อ๋อ อ่าได้ยังอันนี้ ตัวแห่เออ โอ้ไปตัวแห่ เอากันไหนเขาดู เอาขายยังครับ ขายยัง ขายยังอันนี้มาตัวแห่ป้ามาแต่บ้านไหน
บ้านมุ่ง
น้ำม่วงเอออยู่เจ้าย่างมาบ่
บ่นอนให้
นอนให้ให้เจ้าอยู่ใกล้บ่ เอออยู่นี่ไอ้น้องกันหมดบ่เนี่ย
บ่
โอ
มีไอ้น้อ้งกัน
นะบ่ได้ไปบุญบ่จะหน่อย
ไป
ไปเออไก่ตัวแห่ได้ขายจักทงแหละ
บ่ได้จะถูก
ยังบ่ได้จักทงโอ้ยนะ เออเอาเอา เอาสีแบงให้ชื่อขนมอ่ะนี่ เอา อ่ะผู้หนึงเอา ผู้ละสองพันเนาะเอา เอาเด้ เอาหมอนี่ <laughs> เอาให้ได้ขายดีเดี๋ยวทำเด้อ เออเอาเอาบ่นี่ ไปบ่นี่ แจก
ใช่
อ๋อ
โอ้ยนั่นเอาลุกลุกลุกไปไป แบบไหนวะเฮ้ย
พ่อพ่อ พ่อ เลือดมันจะตั้งกันแล้วคุณกายกายยังมันอะไรก็ พ่อไม่เอาปังเปียเรา เรียกทานแต่ ทานที่บางเด็กบางตาไปแล้ว กันตลาด ที่เขาไปที่ที่ ไป ที่เขาเมา ไปลูกหนึ่งนะ บอกก็ แย่เสือเลย มันพูดได้ มีเล่านะ
อ่ะทุกคนก็ถือว่าฮอดเรียบร้อยนะบรรยากาศบุญก็ประมาณนี้นะ อ่า ก็ถือเฮาสิต่อคลิปที่สองทุกคนให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศในบุญนะ เพราะว่าคลิปตัวนี้มันยาวแล้วทุกคนเลย ก็ถือว่าเพื่อสิมาฮอดในใช้เวลาพอแห้งรถทุกคนเลย รถมากระลายทุกคน อ่าบัดล่าสุดได้ลบ พารถลบทุกคนเลย มันพลาดทางหน้านะโอ้ยคงพืชทับรถว่าซะ <laughs> เอาก็ถือว่าพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอกว่าสบายดีทุกคนเอาบ๊ายบาย